大家好 สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชันดีๆสำหรับคนที่กำลังเตรียมตัวสอบ HSK อยู่ค่ะ ซึ่งแอปนี้ก็คือ HSK Online ค่ะ หรือว่า Super Test ต้องบอกเลยว่าแอปนี้เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับคนที่กำลังเตรียมตัวสอบ HSK ปกตินะคะ ขั้นตอนในการเตรียมตัวสอบ HSK ง่ายๆ จะมีทั้งหมด 5 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกท่องคำศัพท์ HSK ของระดับที่จะสอบ ขั้นที่ 2 ฝึกฟังและฝึกอ่าน ขั้นที่ 3 ฝึกเขียนและแต่งประโยค ขั้นที่ 4 ทบทวนไวยากรณ์ และขั้นสุดท้ายนะคะ ซ้อมทำข้อสอบเก่าบ่อยๆ ถ้าหากว่าเราทำตามข้อนี้ทั้งหมด เราจะสามารถเตรียมตัวและสอบผ่านได้ภายในครั้งเดียวอย่างแน่นอนค่ะ และทุกขั้นตอนในการเตรียมตัวสอบ HSK เราสามารถทำในแอป HSK Online ได้ทั้งหมดเลยนะคะ พอเราเข้ามาในแอปก็จะมีการแบ่งระดับ HSK ไว้เรียบร้อยแล้ว 6 ระดับ เราเตรียมตัวสอบระดับไหนก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ และอย่างแรกเลยนะคะ ในแอปก็จะมีคำศัพท์ให้เราท่อง ต้องบอกเลยว่าคำศัพท์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในการเตรียมตัวสอบ HSK เพราะว่าถ้าหากเราท่องคำศัพท์และจำคำศัพท์ได้ อย่างน้อยเวลาเราไปทำข้อสอบเราก็จะมีโอกาสตอบถูกมากขึ้น เพราะว่าเราจะแปลคำถาม แปลคำตอบได้นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ ในแอปก็จะมีแบบฝึก part การฟังให้เราฝึกทำด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่า part การฟังข้อสอบ HSK ถือว่าง่ายที่สุด ถ้าเทียบกับ part อื่นๆ ฉะนั้นเราควรที่จะเก็บคะแนนใน part นี้ให้ได้เยอะที่สุดค่ะ ถัดมาก็จะมีแบบฝึก part การอ่านให้เราฝึกทำ ต้องบอกเลยว่าสำหรับใครหลายๆคน part การอ่านถือว่าเป็น part ที่ยากที่สุด เพราะว่าบทความอาจจะมีความยาก ความยาว คำศัพท์ก็อาจจะมีความค่อนข้างยาก แล้วเวลาก็น้อยด้วยค่ะ ถ้าหากว่าเราฝึกทำบ่อยๆยังไงแล้วก็ทำข้อสอบจริงๆได้อย่างแน่นอนค่ะ
ในส่วนของ part การเขียนในแอปนี้ก็จะมีให้เราฝึกเหมือนกันค่ะ แต่ว่าในส่วนของ part การเขียนเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ใน HSK ระดับที่สูงขึ้น แต่ว่าถ้าหากเราเคยฝึกแต่งประโยชน์จากคำศัพท์มาก่อน หรือว่าเคยฝึกเขียน part การเขียนก็ต้องบอกเลยว่าเราสามารถเก็บคะแนนได้ไม่ยากอย่างแน่นอนค่ะ ไวยากรณ์ก็ถือเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะจะทำให้เราสามารถแต่งประโยคได้สละสลวยมากขึ้น ยิ่งเราแต่งประโยคได้ดีใน part การเขียนเราก็จะได้คะแนนเยอะมากขึ้นค่ะ และสุดท้ายในแอปก็มีข้อสอบเก่าให้เราซ้อมทำด้วยนะคะ มีข้อสอบจำลองให้เราฝึกทำก่อนที่เราจะไปสอบจริง เวลาเราไปสอบจริงๆ เราจะได้สอบทีเดียวแล้วผ่านเลย สรุปนะคะ แอปพลิเคชันที่นำมาแนะนำในวันนี้เหมาะสำหรับกับคนที่กำลังเตรียมตัวสอบ HSK ซึ่งแอปพลิเคชันนี้สามารถพัฒนาทักษะทางการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียนให้กับตัวเราได้ค่ะ ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ 再见。